ผัดหอยลายยั่วๆจ้า วันนี้ไปเดินตลาดกับสามีเห็นหอยลายลดราคาค่ะ เจ๊หมูเห็นแล้วเนี่ยไม่รอช้าก็เหมามาเลยสิคะกะจะให้สามีผัดให้กินแบบฉ่ำๆไปเลยว่าแล้วก็หิวแล้วจ้าไปเข้าครัวพร้อมกันเลยค่ะทุกคนโอ้ยหิวมาก นางก็รีบนำหอยลายมาล้างด้วยเกลือก่อนเลยค่ะ เพื่อความสะอาดและก็ลดกลิ่นคาว ล้างให้ดีๆเลยนะคะ เพราะว่าเดียเนี่ยกลัวว่าจะมีโคลนติดอยู่กับหอยค่ะอ่ะไม่พอใจล้างไปอีกค่ะ เอาให้สะอาดดีเลยนะ ต่อมาหั่นพริกแดงกันค่ะ นางก็จะหั่นเป็นแนวเฉียงเลยนะ ถ้าชอบกินแบบเผ็ดๆก็สามารถเพิ่มพริกได้อีกเลยนะคะ กระเทียมค่ะ นี่ซอยให้ละเอียดได้เลยนะ สามีเจ๊หมูเนี่ยชอบกินกระเทียมมากๆเลยค่ะ แล้วก็สับให้ละเอียดดีเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน แล้วนางก็จะมาเด็ดใบโหระพาต่อเลยค่ะ เด็ดเอาเฉพาะแค่ใบนะทุกคน ดูสิใบโหระพาจากสวนแบบสดๆเลยค่ะ ปลอดสารพิษน่ากินมาก มาดูนางผัดกันต่อเลยจ้าทุกคน นางก็จะเทน้ำมันลงไปในกระทะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเนี่ยก็ตามด้วยกระเทียมค่ะนำลงไปผัดได้เลย ตามด้วยพริกแดงค่ะที่หั่นเอาไว้ เสร็จแล้วก็นำหอยลายลงไปผัดต่อเลยค่ะ เติมน้ำเปล่าสักเล็กน้อยนะ แล้วก็ผัดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน จากนั้นก็ปิดฝาสักครู่ค่ะ รอให้หอยลายของเราสุกดี ดูสิทุกคนแค่นี้ก็น่ากินมากๆแล้ว พอสุกแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ผงนัว น้ำตาลทราย พริกเผาค่ะใส่ลงไปเลย นมสดเพิ่มความนัว แล้วนางก็รีบผัดผัดผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะ จากนั้นตามด้วยใบโหระพาค่ะ ผัดให้ใบโหระพาของเราพอสลดตัวลงสักเล็กน้อยนะคะทุกคน กลิ่นนี้หอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลยค่ะ สีสันก็แซ่บมาก เสร็จแล้วจ้า น่ากินมาก น่ากินไม่ไหว น่ากินที่สุด number one ในใจเลยค่ะ ผัดหอยลาย นางก็รีบยกมาเทใส่ถาดเลยนะ เยอะแบบจุกๆไปเลยค่ะ กลิ่นก็หอมน่ากินมาก ผัดหอยลายแบบฉบับของสามีเจ๊หมูเนี่ยเข้มข้นถึงรสจริงๆเลยค่ะ รสชาติครบรสเลยนะ สีสันน่ากินไม่ไหว หอยมีความนุ่มหนึบหนับสุดๆหรอ เอาล่ะ นางก็รีบตักข้าวสวยมารอกินเลยนะ แต่ขอชิมแค่หอยลายเปล่าๆก่อนนะทุกคน โอ้โห ตัวเดียวไม่สะใจถึงกับต้องกินหลายๆตัวรวมกันพร้อมกันเลยเหรอเนี่ย นางบอกว่าอร่อยมาก อยากให้ทุกคนได้กินค่ะ แล้วนางก็ตักข้าวสวยร้อนๆกินไปอีกแบบเนี้ย โอ้โห ฟินไปเลยจ้าทุกคน ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทาง inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ